เฮ้ยไหนไหน นี่คือ Tecno Spark 10 Pro นะครับ ตัวเครื่องที่ผมได้มาจะเป็นตัวสีขาวนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าสีขาวที่เขาทำออกมาเนี่ย สีสวยมากๆเลย
ดีไซน์ฝาหลังของรุ่นนี้นะครับ ผิวข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นผิวด้านๆหน่อยนะครับทำให้เกิดรอยนิ้วมือได้ยากมากๆเลย ดูจากตรงนี้นะครับก็จะเหมาะกับคนที่มือใหญ่มากๆเลยนะครับ ดูดิ มือเราแบบเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยไงแบบจับเต็มไม้เต็มมือมากๆเลย
กล้องหน้าเนี่ยก็เป็นกล้องหน้าแบบเจาะรูด้วยนะครับ หลายคนน่าจะชอบ เนื่องจากรุ่นนี้ได้จอ IPS มานะครับ ซึ่งก็เป็นจอที่สวยพอสมควรเลย หน้าจอเนี่ยให้มาขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ถึง 6.8 นิ้วใหญ่เอาเรื่องเลยนะ ความละเอียดเนี่ยที่ 1080p นะครับ แล้วก็รองรับ refresh rate ที่ 90 Hz ด้วย
ตอนได้เครื่องมาใหม่ๆนะครับ ตรงนี้นะ refresh rate เนี่ยเขาจะปรับไปที่ auto switch นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้เข้ามาเปิดตรงนี้เลย 90 ไว้ตลอดนะครับ จะใช้งานได้ สะดวกกว่าลื่นไหลกว่านะครับ
เวลาเราดูโซเชียลหรือว่าความบันเทิงต่างๆนะครับ ดูหนังฟังเพลงเนี่ยก็ถือว่าเต็มตามากๆเลยนะครับสำหรับหน้าจอในรุ่นนี้ Tecno Spark 10 Pro รุ่นนี้นะครับชิปเซ็ตที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็คือตัว Helio G88 นั่นเองนะครับ รวมถึงใส่แรมมาให้ถึง8 กิกความจุอีก 128 กิกด้วย และเพื่อนๆเนี่ยก็ยังสามารถเพิ่มแรมเสมือนได้อีกถึง8 กิกะไบต์เลยนะครับ พอเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยรวมกันแล้วก็จะได้ถึง 16 กิกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้แค่ 8 กิกแล้วมันเพียงพอแล้วเนี่ยผมไม่แนะนำให้ไปเปิดนะครับ
ตัวนี้เขารันด้วย Android 13 นะครับผม นี่ อันนี้คือสเปคคร่าวๆที่อยู่บนเครื่องนะครับ มีฟีเจอร์พื้นฐานทั่วไปนะครับผมที่สามารถใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นเราสามารถปัดจากข้างๆขึ้นมา ก็จะมีอันนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ข้างๆ เป็นเหมือนแบบ multitask ไปในตัวนะครับ จะเปิด YouTube ก็กดขึ้นมาได้นะครับ ก็สามารถเล่นไปเล่นมาแบบนี้ได้นะครับผม ต้องการจะอัดวิดีโอนะครับ อัดวิดีโอหน้าจอได้เลยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็มีฟีเจอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาลากมาตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ตรงนี้เลย ปึ๊บ สแกน QR code ได้เลยนะครับ หรือว่าจะ translate ก็ได้ นี่ไง มี split screen อยู่ครับ แล้วก็เอาเป็น Facebook แล้วกัน เปิด 2 จอได้ด้วยนะครับ
ตัวเครื่องแรงเพียงพอที่จะใช้งานทั่วไปนะครับ แล้วก็เล่นเกมระดับเริ่มต้นได้นะครับ พวก ROV Free Fire เนี่ยเล่นได้แน่นอน
ตอนเล่นโซเชียลเนี่ยผมว่าเขาใช้งานได้ลื่นดีนะ ตัว CPU เนี่ยก็เป็น CPU ระดับเริ่มต้นระดับกลางนะครับทำให้บางทีเนี่ยใช้ไปเนี่ยอาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมไม่ได้เยอะนะ มันคือราคาตามงบทุกคนต้องเข้าใจด้วย ซึ่งโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ลื่นไหลมากๆเลยนะครับ ทั้งโซเชียลทั้งการใช้งานทั่วไป
โอเค เราจะมา test เกมกันสักหน่อยนะครับผม เกมนี้ Call of Duty นะครับ Mobile นะครับ เข้ามาที่กราฟิกเนี่ยเขาก็จะสามารถปรับ frame rate ได้สูงสุดที่ High นะครับ High นี่กี่ FPS อะ แต่ว่ากราฟิกเนี่ยปรับได้ที่ medium นะครับผมจะเปิดประมาณนี้ ก็ลื่นไหลนะครับ อันนี้คือปรับ frame rate สูงนะ แล้วก็กราฟิกได้แบบ medium ครับ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ เล่นได้นะ Call of Duty นะครับ Helio G88 แล้วก็ RAM 8 GB นะครับ เบ้ย เฮ้ย ไหนไหน ไงล่ะ เอ้ย ยังไง ยังไง ง่า ง่า ปกติไม่ค่อยได้ใช้ touch screen เล่นเท่าไหร่นะครับ ปกติผมเป็นพวกแบบ PS5 เวอร์ชันอะ ต้องใช้จอยเล่น โอเค หลังจากเล่นไปสักพักหนึ่งนะ ผมก็ไม่ได้เช็คตอนนี้นี่ ตอนเพิ่งเล่นไป 41 องศาประมาณนี้นะครับผม แถมให้เกมหนึ่งนะครับ อันนี้เกมใหม่ เกมนี้ชื่อเกมว่า Summoner Wars นะครับผม ไม่ใช่ War เติม S นะ Summoner War มันคือเกมเดียวกับเกมนั้นหรือเปล่า อันนี้ทำเป็นแบบ 3D อันนี้คือการตั้งค่าที่ผมเคยเข้ามาเล่นแล้วนะครับ การตั้งค่าเนี่ยผมก็จะตั้งไว้ให้เป็นแบบต่ำสุดนะ เดี๋ยวนะหาการตั้งค่าไม่เจอ นี่ กราฟิกตรงนี้นะครับ เนี่ยผม resolution เนี่ยเขาสามารถปรับได้นะครับ ว่าอยากจะให้ความคมชัดของหน้าจอเนี่ยมันเต็มที่หรือเปล่า หรือว่าจะปรับลงมาเพื่อที่จะเล่นได้ลื่นขึ้นนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะสามารถปรับแบบ 630 แล้วก็เล่นได้ลื่นๆอยู่นะครับ รวมถึง กราฟิกเนี่ยผมปรับต่ำไปเลย จะมีตัว frame rate นะครับ frame rate เนี่ยไอ้พวกนี้ผมปรับต่ำคือแบบทุกอย่างต้องปรับต่ำหมดเลยอะ frame rate ผมจะปรับไปที่ 60 นะครับผม ก็ทำให้พอเล่นเกมนี้ได้นะ ถ้าเกิดปรับเกินนี้เนี่ยคือไม่ได้แล้วนะ คือจะบอกว่าเกมนี้เขาปรับมีการตั้งค่าให้เลือกใช้เยอะมากนะครับ แต่จะสังเกตได้ว่าเกมนี้คือแบบเป็นตัวการ์ตูนแบบแตกๆเลยอะแต่ถามว่าพอเล่นได้ไหมก็ทำให้เล่นได้นะครับ เวลามีการตั้งค่าที่แบบละเอียดละเอียดขนาดนี้นะ คือการตั้งค่าละเอียดมากนะครับ เกนชินละเอียดขนาดนี้ไหม
ส่วนใหญ่จะแบบปรับแค่สูงต่ำแล้วก็ 60 ไม่ 60 ใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบกราฟิกพอๆกันเลย ถ้าปรับขนาดนั้นนะเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับ โดยรวมของการเล่นเกมนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็ยังอุ่นๆอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็น gaming phone ระดับเริ่มต้นที่ใช้ได้นะ
ตัวกล้องหลังนะครับผมจะใส่มาให้สูงสุดที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor ใส่มาให้อีก 1 เลนส์นะครับ เสียดายที่เขาไม่ใส่เลนส์ Ultra Wide มาให้นั่นเอง ก็จะเป็นกล้องที่ผมรู้สึกว่าเขาโฟกัสได้ไวนะครับผมเวลาถ่ายภาพออกมาแล้วเนี่ยภาพจะสีสดมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบภาพที่สีสดเนี่ยก็ไปกดปิด AI ซะ จะช่วยให้ภาพมันดูเป็นสีที่มีความธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบสีสดเนี่ยเปิดไปเถอะมันสวย <laughs> แล้วแต่คนชอบไง ภาพถ่ายที่ถ่ายออกมาเนี่ยทั้งแสงน้อย แสงปกติแสงธรรมดาเนี่ยเอาอยู่หมดเลยนะครับ คือให้ภาพที่ดีแล้วก็โฟกัสไวมากๆ รวมถึงกล้องหน้าด้วยนะครับที่ให้มาถึง 32 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้องหน้าที่ผมรู้สึกชอบเหมือนกันนะครับในงบประมาณนี้นะ ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ให้ความคมชัดที่ดี แล้วก็ให้งานผิวที่ละเอียดมากๆเลย เดี๋ยวผมจะแปะตัวอย่างภาพถ่ายนะครับไว้ที่ท้ายคลิปด้วยนะครับ และอย่างที่บอกไปนะครับว่ารุ่นนี้แบตอึดพอสมควรเลยนะครับที่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็ใส่ระบบชาร์จเร็วมาให้ที่ 18 วัตต์ด้วย
ที่แบตอึดเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์ไง แล้วก็ชิปเซตเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรที่มันเยอะมากนะครับ เลยทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งวันนั่นเองนะครับ คุณจะแบบเนี่ยปัด Facebook ทั้งวันยังได้เลย <laughs> เกินไปนะครับ
และนี่คือจุดเด่นหลาย ๆ อย่างที่ผมได้สัมผัสในรุ่นนี้มานะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ใช้งานได้ครอบคลุมมาก ๆ นะครับ ในวันที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีราคาเปิดตัวมาอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งทางเทคโนเขาบอกผมมาว่ารุ่นนี้จะราคาประมาณไม่เกิน 6,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวรอราคาเปิดตัวจริง ๆ อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าราคาจะประมาณเท่าไหร่ ส่วนถ้าเกิดว่าราคามันไม่เกิน 6,000 บาทเนี่ยผมว่ารุ่นนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่คุ้มมากๆเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าปกติแล้วราคาประมาณนี้นะครับกล้องจะไม่ค่อยสวยจริง ๆ แต่ว่ารุ่นนี้ให้กล้องมาสวยเลยอะสเปคโดยรวมอื่นๆต่างๆเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้อย่างดีนะครับเล่นโซเชียลเล่นเกมนะครับทำงานได้อย่างดีจอใหญ่แบตอึดนะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับในงบไม่เกิน 6,000 บาท เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับส่วนใครที่ดูบน TikTok เนี่ยก็กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอคลิปรีวิวใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย